วันนี้ต้องขอแสดงความยินดี กับ บรรดาผู้สูงอายุนะครับ หกสิบ ปีขึ้นไปได้รับเงินสดจากรัฐบาล นะที่มีการโอนให้ หนึ่งหมื่น บาท นะก็ขอแสดงความ ยินดีด้วยนะครับจะได้เอาไปจับจ่ายใช้สอยอะไรกันได้ ไอ้เรื่องเงิน หนึ่งหมื่น บาทเนี่ย ถูกวิพากษ์วิจารณ์โดยฝ่ายต่อต้านเนี่ยมามากพอสมควร นะแล้วก็ เพื่อไทยเวลาพูดอะไรต้องยอมรับว่าพูดจริงและทำจริง นะล่าสุดท่านทักษิณชินวัตรนะปราศัย นายก อบจ.ที่กำลังจะมีการเลือกตั้งในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ก็พูดเหมือนกันว่า เงินดิจิตอลงวดที่สามหรือเฟสสาม นะสำหรับคนที่อายุตั้งแต่สิบหกปี นะถึงหกสิบนี่แหละ นะที่ยังไม่ได้เนี่ย นะครับเฟสสามออกแน่นอน นะแล้วก็ไม่น่าจะนานเพราะตอนนี้นะกำลังเช็คระบบ นะครับเชื่อว่าไม่ต้องถึงปลายปีหน้าหรอกมันไม่ต้องถึงปลายปีนี้หรอกนะครับกลางกลางปีอาจจะได้เพราะว่าเป็นนโยบายของรัฐบาลที่ต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจ นะแต่ว่าเฟสสามนั้นจะจ่ายเป็นเงินดิจิตอล นะรอระบบสักนิดหนึ่ง คือฝ่ายต่อต้านที่พยายามจะไม่ให้เกิดเรื่องนี้เนี่ยนะครับวิพากษ์วิจารณ์มาตลอดเวลาว่าเวลาจ่ายเงินหมื่นแล้วจะมีปัญหาอย่างโน้นจะมีปัญหาอย่างนั้นจะไม่ได้ผลอย่างนั้นจะเป็นอย่างนี้ หนี้สินจะเป็นอย่างนั้นหนี้สินจะเป็นอย่างนี้ก็วิพากษ์วิจารณ์กัน แต่รัฐบาลที่นำโดยพรรคเพื่อไทย อันนี้ต้องยอมรับความเป็นจริงนะ ว่าพรรคเพื่อไทยเวลาพูดเรื่องนโยบายนะครับพูดจริงทำจริง ตั้งแต่สมัยท่านทักษิณชินวัตร นะครับต่อมาก็สมัยท่านยิ่งลักษณ์นะโครงการรับจำนำข้าวนี่หลายคนยังถามอยู่นะว่ารัฐบาลนี้จะมีนโยบายรับจำนำข้าวอีกหรือไม่ นะครับเป็นโครงการที่ดีเป็นนโยบายที่ดีแต่พอปฏิวัติรัฐประหารก็ไปโยนความผิดให้ ไปโยนความผิดเรื่องข้าวเน่าข้าวนั้นที่ข้าวไม่ได้เน่าไม่ได้เสียอะไรมากมายอาจจะมีบ้างนิดๆหน่อยๆ นะครับแต่เราก็ไปตีข้าวทั้งหมดเป็นข้าวเน่าแล้วก็มีการดำเนินดำเนินคดีอะไรเยอะแยะมากมาย นะนี่คือผลกรรม ที่รัฐประหารได้สร้างไว้ นะ คนก็ยังถามหานะครับว่าวันนี้จำนำข้าวจะยังเกิดขึ้นในรัฐบาลนี้หรือไม่ นะครับแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ นะอย่างนโยบายเงินดิจิตอลอย่างที่ว่าเนี่ย นะเฟสหนึ่งเอาละครั้งแรกกว่าจะได้เฟสหนึ่งโอ้ไม่มีทางอย่างนั้นอย่างนี้แบงก์ชาติออกมาค้าน นะสุดท้ายเขาก็จ่ายสำหรับเฟสหนึ่งก็คือสำหรับบุคคลที่ รายได้น้อยอะนะครับที่มีรายได้น้อยหรือเป็นผู้พิการ นะ อันนี้เขาก็จ่ายไปแล้ว นะแล้วคราวนี้ผู้สูงอายุเหมือนกันหกสิบปีโอ้ยจนกระปั่นจนกระทั่งคนที่มีอายุหกสิบเนี่ยก็ยังสงสัยว่าเอ๊ะสรุปแล้วมันจะได้หรือเปล่า นะจนวินาทีวินาทีสุดท้าย คือเมื่อคืน นะเมื่อคืนพอหลังเที่ยงคืนเป้งเนี่ยเขาโอนทันทีนะครับหลายคนบอกว่าได้รับแล้วตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเห็นไหมสุดท้ายเขาก็ให้ เพราะมันเป็นนโยบายรัฐบาลฝ่ายตีเอาหน้าไปไว้ไหนแล้วครับ นะฝ่ายที่อ้างว่ามันไม่มีทางหรอกมันไม่เป็นไปไม่ได้เลยเอาหน้าไปไว้ที่ไหน เช่นเดียวกันเฟสสามนะคุณทักษิณชินวัตร พ่อนายกรัฐมนตรีปราศัยเนี่ยเขาก็ต้องมีการคุยกันอยู่แล้วว่าเฟสสามจะเป็นยังไง นะฮะแม้ท่านจะไม่ได้ครอบงำอะไรก็ต้องคุยกันเอามาเล่าสู่กันฟังมันก็เป็นความสุข นะอย่างที่บอกว่าเอาละไม่นานหรอก นะเฟสสามยังไงก็มี นะท่านทักษิณชินวัตรพูดอย่างนั้นนี่นะครับผมก็เชื่อนะ ว่าเนื่องจากว่าท่านทักษิณปราศัยนี่ช่วยเหลือนายกอบจซึ่งลงสมัครรับเลือกตั้ง ในนามของพรรคเพื่อไทย คือพูดง่ายๆไปช่วยหาเสียงคนของพรรคเพื่อไทยแน่นอนครับก็ต้องหยิบ นโยบายหรือแนวคิดของพรรคเพื่อไทยเอามาบอกกล่าวประชาชน เพราะฉะนั้นเฟสสามเป็นเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทผมว่ายังไงก็ได้ เพื่อไทยพูดจริงทำจริง อันนี้ต้องยอมรับนะครับอย่าไปอันนี้กันนะเขาพูดยังไงนโยบาย เรื่องอะไรครบทุกเรื่องแน่ นะครับแม้กระทั่งการจะแก้รัฐธรรมนูญก็เป็นนโยบายของรัฐบาล นะซึ่งฝ่ายสวปัจจุบันเนี่ยนะครับก็ยังไม่ค่อย ถูกอกถูกใจไม่อยากจะแก้หรอก นะหรือฝ่ายฝ่ายหนึ่งก็ไม่อยากจะแก้แต่ผมก็เชื่อว่า พรรคเพื่อไทยที่เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลก็ต้องพยายามที่จะแก้ เพื่อให้ได้รัฐธรรมนูญที่มันดีที่สุด นะครับเหมือนรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ นะแล้วก็ค่อยมาปรับปรุงปรับเปลี่ยนอะไรให้มันดีสมบูรณ์นะครับอันนี้ก็คือสิ่งหนึ่งที่พรรคเพื่อไทยได้ทำ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะพูดอีกสักประเด็นหนึ่งในวันหลังก็คือบรรดาคนบางคนเนี่ยนะ ไปหาผลประโยชน์ภายใต้ร่มเงารัฐธรรมนูญโดยไม่สุจริต อาจจะต้องหยิบยกมาพูดกันอีกสักวันหนึ่ง นะครับประเด็นนี้แหละ นะใครที่ไหนอะไรยังไงนะไป ทำมาหาประโยชน์ นะภายใต้ร่มเงาของรัฐธรรมนูญ นะโดย ไม่สุจริตหรือว่าภายใต้ร่มเงาของประชาธิปไตยโดยไม่สุจริต นะสักวันหนึ่งเราจะมาพูดในเชิงวิชาการกันสักนิดหนึ่งครับวันนี้ก็ขอแสดงความยินดีและดีใจสำหรับพี่น้องคนไทยที่เป็นผู้สูงอายุ นะหกสิบปีขึ้นไปที่ได้รับ เงิน หนึ่งหมื่น บาทเรียบร้อยแล้วนะครับก็เขาโอนมาให้เพื่อไปจับจ่ายใช้สอยครับ นะฮะจะใช้สอยอะไรก็ได้เพราะมันเป็นเงินสดแต่ก็อาจจะบอกกันสักนิดหนึ่งว่ายังไงเขาก็ให้มาแล้วเราก็ควรจะเอาไปใช้ประโยชน์ที่มันมันที่เป็นเป็นประโยชน์ที่มากที่สุดอย่าไปซื้อเหล้าเมายา นะครับอาจจะมีอยู่บ้างแล้วนะ แต่ว่าอย่าไปเอาไปซื้อเหล้าเมายานะครับเพื่อให้เศรษฐกิจมันขับเคลื่อนไปเราต้องช่วยกันนะครับรัฐบาลช่วยเราก็ต้องช่วยด้วยครับวันนี้จำนงค์ ไชยมงคลขออนุญาตใช้เวลาเพียงแค่นี้นะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ